สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ เหมียวนะคะ ขออนุญาตมาอัปเดต น้องน้ำทิพย์แทนคุณเล็กนะคะ Hello everybody, this is เหมียว I will update on น้ำทิพย์ for คุณเล็ก today. น้องน้ำทิพย์ ทานเก่งขึ้นนะคะ ทานเก่งขึ้น วันนี้เรามีข้าวโพดหวาน แตงโมที่ปอกเปลือกแล้วข้าวโพดก็หักให้ด้วยนะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อกี้มีมันเดย์เดินอยู่ น้องน้ำทิพย์ก็ไม่ได้โกรธหรือไปวิ่งไล่มันเดย์แล้วนะคะ ไก่ก็มารออยู่ ข้างๆนะคะ ตอนที่น้ำทิพย์มาแรกๆเนี่ย ใครเข้าใกล้อาหารเนี่ย ถึงแม้จะทานเสร็จแล้วเหลือนิดหน่อยน้ำทิพย์ก็ไม่ชอบ แต่ณขณะนี้คุณเล็กบอกว่าสังเกตดู ตอนที่เขาทานอาหารเนี่ยคนอื่นห้ามยุ่งจริง แต่พอเขาทานเสร็จแล้วเนี่ยทั้งนกทั้งไก่ที่รออยู่เนี่ยก็มาสามารถทานอาหารต่อจากน้ำทิพย์ได้ ซึ่งน้องไม่ว่าอะไรเลยค่ะ ก็ คุณเล็กบอกว่าคิดว่าน่าจะเป็นอาการที่เขาอดอยากมาก่อนเนาะก็จะหวงอาหารมาก วันนี้ลองสังเกตดูหางน้องนะคะ สั่นไปสั่นมา นี่คืออาการที่เขามีความสุขค่ะ ลงน้ำไปหลายรอบนะคะวันนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเรียกว่าก่อนอาหารเย็น เพราะเดี๋ยวน้องน้ำทิพย์นี่อาหารหลายมื้อเลยค่ะ น้ำทิพย์ because she has been starved of food for a long time, she's a bit aggressive when she's eating. When she first arrived, while she eats, all the rooster and chicken cannot come close. And even after she finished eating and there's a food that left over, if the rooster or the chicken come, she will chase after them. But after a week or so, now she share her food after she finished with all the chicken and the rooster. And Monday has been walking by and she doesn't seem to pay attention or chase Monday at all. And you can see the small chick walking around, and her ear is flapping, her tail is swinging. That means she's happy with her surrounding. That's a very big progress for her นะคะ มีลูกไก่เดินไปเดินมารอทานน้องก็ไม่สนใจค่ะ เมื่อกี้มีหมาตัวเล็กๆสีขาว เดินไปเดินมาน้องหมาชื่อมันเดย์นะคะ มันเดย์เดินไปเดินมาน้องก็ยัง เนี่ยค่ะ เห็นไหมเห็นหูไหมคะ ก็ยังสะบัดหูสะบัดหาง ก็แสดงว่าน้องเขารู้สึกว่ามีความปลอดภัยแล้วก็มีความสุข ในสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่นะคะ จะเห็นว่าตัวสีดำๆเนาะ วันนี้เราสั่งโคลนมาไม่ทันที่คุณเล็กพูดเมื่อวานนะคะ ก็เดี๋ยวโคลนสีแดงๆมา ก็น้องก็จะเปลี่ยนสีจากสี เทาๆเข้มๆน้ำตาลน้ำตาลก็จะเป็นสีแดงด้วยโคลน แต่พอดีโคลนที่ มีอยู่อีกที่หนึ่งอะค่ะพอดีมันมีเศษกรวดอะไรนิดนึง เราก็จะไม่ใช้กับน้องนะคะ ก็เดี๋ยวจะหาทรายนิ่มๆมาให้น้องเล่นโคลน ก็จะเป็นก้าวต่อไปนะคะ เพราะว่าโดยธรรมชาติของช้างอะหลังจากที่เขาอาบน้ำเนี่ยเขาก็จะเอาโคลนมาแปะตัว ซึ่งโคลนในการเอาโคลนแปะตัวเนี่ยคือสิ่งที่เขาใช้ในการเป็น sunblock ค่ะกันแดดด้วย แล้วก็กันแมลงต่างๆ ซึ่งน้ำทิพย์ก็ต้องใช้เยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าสังเกตว่าน้องไม่มีหางนะคะ ด้วยเหตุผลใด ๆ ก็ตาม เขาก็ไม่มีที่ปัดแมลงนะคะ แมลงก็จะเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยจะเห็นว่าเวลาเขาคัน ผิวหนังก็จะขยับนะ หางก็จะสั่นๆ คือถ้าเกิดเขามีหางอะค่ะ ปลายหางที่มีขน ก็จะคอยปัดแมลงให้นะคะเพราะฉะนั้น ที่บอกว่าแบบขนหางช้างตัดไปแล้วงอกได้อะค่ะ ถามคุณเล็กแล้วคุณเล็กบอกไม่เป็นความจริงนะคะ ก็ช้างของเราที่เราช่วยมาหลายตัวมาก มีแต่หางแต่ขนไม่มีเลย ก็คงถูกตัดขนไปขาย ซึ่งมันทำให้ชีวิตเขาที่เหลืออยู่เนี่ย ก็ลำบากค่ะ เพราะว่าแมลงพวกนี้ยุงเยิงพวกนี้กัดแล้วก็เจ็บนะคะ ทั้งคันทั้งเจ็บ จะเห็นว่า สิ่งที่เราไปเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราโชคดีก็เป็นความ อยู่บนความลำบากของคนอื่นก็ไม่น่าจะดีนะคะ As you can see, Namtip skin color still a little bit gray, brown and dark because she hasn't been doing any mud bath. Kun Derek and Kun Lek has been planning to bring the red mud for her, but turned out the mud that they have in another location has a little bit of the pebbles, small pebbles and stone. So we didn't want that for her. So they have ordered the new lot of red mud, which may come tomorrow or day after tomorrow. We will put the mud in Namtip enclosure so she can do the mud bath after she swim. And she already have the, I think she already have the cement post in her enclosure, which she can scratch. Talk about scratching. As you can see, Namtip doesn't have the tail that she should. So I think having a mud On her skin will really help her because she flies. And if you can see in the background, and that is Tong Suk or Jungle Boy. He's been paying attention to Namtip a lot นะคะน้อง Jungle Boy หรือทองสุกค่ะอยู่ข้างหลังที่ร้องอกอกโอยโอยอยู่เนี่ยค่ะนะคะ เป็นช้างตัวผู้ซึ่งเราจะแยกอยู่กับช้างตัวเมียไม่ได้เอามารวมกันนะคะ เขาก็ร้องทักทายค่ะ ทักทั้งคนทักทั้งช้างนะ Jungle Boy อยู่มานานแล้วค่ะทองสุกหรือ Jungle Boy นี่ก็เป็นช้างที่สมบูรณ์มากสวยมากค่ะ แต่ตอนมาไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนทุกคนที่มาที่นี่ก็สภาพก็จะผอมแล้วก็มีอาการต่างๆค่ะ หลังจากอยู่ที่นี่ไม่กี่เดือนหรือบางคนอาจจะต้องเป็นปีนิดนึงนะ อยู่กับสภาพที่มาก็จะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเท่าที่เหมียวเคยเห็นนะคะ โอ้ว่าไงลูกว่าไง น้องทานอาหารอยู่ลูก โอ้โอ้โอ้น้องทานข้าวอยู่ลูก ก็อาการทางร่างกายอะค่ะ ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ แต่อาการทางจิตใจก็นานกว่านะคะ อย่างที่เราทราบกันสมองของช้างเนี่ยใหญ่กว่ามนุษย์ 4 เท่านะคะ ช้างมีส่วนของสมองทั้งหมด 3 ส่วนเหมียวจำได้ชื่อเดียวคือฮิปโปแคมปัสนะคะ แล้วก็อีก 2 ส่วนของสมอง ซึ่งฝรั่งนักวิทยาศาสตร์ฝรั่งเขาพูดเลยว่ามันพัฒนาเท่ากับหรืออาจจะมากกว่าของคนก็ได้ นั่นหมายความว่าช้างมีหน่วยความจำสูงมากนะคะ ถือว่าถ้าเกิดเป็นฮาร์ดดิสก์ก็อาจจะประมาณสัก100 เทราไบต์อย่างเงี้ยงั้นเขาเก็บข้อมูลเขาไม่ลืมว่าไงลูก แล้วก็เขาจะไม่ลืมค่ะ เขาจะไม่ลืมงั้นสิ่งที่เขาเจอมาในชีวิตเนี่ยน้องไม่ลืมเลยงั้นการที่เขาจะมีจิตใจที่heal แล้วคือหายแล้วอะค่ะ ก็ต้องใช้เวลาใช้ความรักและการดูแลนะคะ ต่อไปเรื่อยๆ ช้างที่ Elephant Nature Park หลายตัวที่ใช้เวลานานเป็นปีนะคะ กว่าเขาจะหายจาก trauma ที่เขาเจอมา นักวิทยาศาสตร์อีกอย่างหนึ่งที่เหมียวไปอ่านเจอนะคะ ก็ช้างเป็นอีกสัตว์อีกชนิดเดียวในโลกที่พิสูจน์แล้วว่าเป็น PTSD นะคะ หรือว่า post traumatic อะไรสักอย่างค่ะ เหมือนคนที่ไปรบสนามรบ แล้วก็กลับมาแล้วก็จะจิตใจไม่ปกติอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช้างเป็นสิ่งมีชีวิตอีกอย่างหนึ่งในโลกที่มีตรงนี้ I watched YouTube, one of the YouTube that I watched made by TED Education. It's called Elephant Never Forget. It said that elephant has three parts of the brain that is well developed, equal human or even more.
And one of the part of the brain is hippocampus. That means the complexity of their emotions, the feeling that they have is almost the same as us. I think maybe more sensitive. And elephant is another being in the whole planet Earth that is proven that they have PTSD. So Namtip physically will take months or maybe a year to come to really healthy elephant. But I think her mind will take a little bit longer, considering what, she's very young and she's been through a lot. ใช่ไหมลูกน้ำทิพย์ And the big boy at the back, Tong Suk, has been talking to Namtip every day. So I think Namtip will heal faster if she decided to have friend. I have observed since yesterday that there are a few elephants that's really pay attention to Namtip. For example, Mintra. So I think Mintra has an intention to adopt Namtip as her baby. So we will see what happen นะคะที่สังเกตดูเมื่อวานพอดีก็มาอยู่กับคุณเล็กตั้งแต่เมื่อวานนะคะดูว่ามีช้างหลายตัวเลยที่ให้ความสนใจกับน้ำทิพย์นะคะโดยเฉพาะช้างคุณแม่ชื่อมินตรานะคะ มินตราเป็นช้างที่หลังพิการแล้วก็เท้าเหยียบระเบิดนะคะ แต่มินตราอยู่ที่นี่นานแล้วค่ะเป็นช้างนิสัยดีมาก เหมือนกับมาเดินใกล้ๆนะคะ แล้วก็ให้ความสนใจนะคะ แต่ตอนนี้น้ำทิพย์ยังอยู่ใน quarantine เราก็ไม่ได้ให้เจอหรือว่าช้างตัวอื่นเข้ามายุ่งวุ่นวาย เขาก็มาเดินตามขอบๆนะคะ เหมือนมาส่งเสียงคงส่งเสียงคุย เพราะช้างเนี่ยมีเสียงต่ำกว่าความสามารถของหูมนุษย์ที่จะได้ยินด้วย เพราะบางทีเขาคุยเนี่ยแบบเขาคุยกันบางทีเราไม่ได้ยินเรานึกว่าเขาไม่ได้คุยแต่จริงๆเขาอาจจะคุยกันอยู่ก็ได้ ใช่ไหมคะน้ำทิพย์ตกลงหนูเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำลูกมามีว่าหนูเป็นสัตว์น้ำเพราะหนูมีsnorkel ส่วนตัว ใช่ไหมลูกดำน้ำก็เก่งเลยลูกคะใช่ไหมคะดำน้ำเก่งเลย ดมดมได้กลิ่น แต่เราไม่ให้เขายุ่งกับเรานะคะ ก็ยังอยู่ห่างอยู่ เพราะว่าน้องน้ำทิพย์ก็ยังมีความดุแต่เหมียวคิดว่าช้างทุกตัวที่มีความดุอะค่ะ เกิดจากความกลัว เกิดจากความบาดเจ็บทุกข์ทรมานที่เขามา มานะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ คิดเรียกว่าจะดุไว้ก่อนแหละ นะคะ คือต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนใช่ไหมลูก จมูกเขานี่สามารถดมได้ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ช้างสามารถดมได้ประมาณ2ไมล์แต่ว่าช้างได้ยิน5ไมล์ก็คือไกล5ไมล์ยังได้ยิน แล้วก็จมูกเนี่ยประมาณ2ไมล์ So I was saying that Namtip <coughs> teasing her whether she's a land animal or <laughs> water animal because all elephant can dive and swim so so good, and they have each of the elephant has their own snorkels. So Namtip is really a good swimmer ใช่ไหมลูก The weather has been really hot during the daytime. It's about 34 degrees Celsius or 35, but we start to have the, what you call the smog, the haze that we have from people burning their corn crops, which is bad. It's starting in February, March every year, and it's in around April. That's not good for people and also for all the animals. They also have lungs. So everybody who has lung, if we breathe in the all this smoke and PM 2.5, it's gonna slowly hurt us, but nothing we can do because people around still growing a lot of corn. ก็มีคนเริ่มเผาป่านะคะ แล้วก็รอบๆค่ะ จะได้กลิ่นเยอะตอนกลางคืน ก็เห็นตอนนี้อาจจะยังไม่เยอะมากนะคะ แต่ตอนที่พีคๆเลยตอนที่มาก็แบบเห็นไฟตามภูเขา เคยถามคนแถวนี้ว่านอกจากคนที่ปลูกข้าวโพดแล้วก็เผาแล้วเนี่ย มีใครอีกที่เผาเพราะเห็นแบบเผาในที่ป่าเลยอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่า จะเป็นคนแถวๆนี้ค่ะ ที่แบบเหมือนเผาเพื่อให้เกิดเห็ดแล้วก็เหมือนเอาของป่าค่ะ ซึ่งมันก็ ลำบากเนาะเพราะว่า เขาอาจจะได้เงินนิดๆหน่อยๆ แต่ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นก็เยอะ แล้วก็เคยถามหาหมอสัตวแพทย์ว่าพวกช้างพวกอะไรเงี้ยสูด PM 2.5 เขาจะแบบป่วยเหมือนเราไหมหมอก็บอกว่ามันก็เหมือนกันครับพี่เพราะก็สูดเข้าไปในปอดเหมือนกัน นะคะมันก็ไม่ใช่แค่คนเท่านั้นที่ suffer จาก PM 2.5 ตอนนี้อากาศร้อนนะคะ ก็โชคดีที่น้ำทิพย์ มีสระน้ำส่วนตัว ก็อยากจะลงเมื่อไหร่ก็ลงได้นะคะ อาหารนี่แบบเต็มที่เลยค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นบอกว่ามีคนสั่งเค้กให้น้ำทิพย์เยอะมากเลยนะคะ ก็เอามาป้อนกันซีรีส์เลยค่ะ ติดต่อกันตลอดเวลา So I would like to thanks everyone who order cake for Namtip. The team has been making the cake and also feed Namtip all day long. Another thing that, if you follow Kulek, you see that almost every single elephant that went into the river, they kind of poop and pee in the river. นะคะน้องเวลาโดนช้างอะค่ะ ดูมาตลอดเลยค่ะ ทุกตัวเลยพอลงแม่น้ำหรือลงน้ำปุ๊บก็จะอึออกมานะคะ เดี๋ยวควานเดี๋ยวต้องให้น้องเขานิ่งนิดนึง ควานเขาก็จะเอาที่ตักอึของน้ำทิพย์ขึ้นนะคะ น้ำนี่ที่เห็นอยู่อะค่ะ มันไม่ใช่น้ำประปานะคะ เป็นน้ำที่มาจากแม่น้ำนะคะนั้นก็สีจะเป็นสีแม่น้ำอยู่นะคะ So all in all, Namtip is improving each and every day. And I do hope that soon she will, after the quarantine time period, she will make friends. I know that so many elephant is trying to come close to her enclosure, but because it's during the quarantine, we have to keep them apart. But I do hope that Namtip will have her friend, because Kulek, she keeps saying that the fastest way and the best way that elephant can heal is from other elephant. They understand each other. So I do hope that soon after the quarantine period, Namtip will accept maybe a nanny, maybe a friend. I do hope that. So thank you again for following Namtip life after the rescue. ก็หวังว่าน้ำทิพย์พอดีตอนนี้ก็ยังมีเพื่อนมากไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นช่วง quarantine เราก็ไม่ได้ให้ช้างตัวอื่นเข้ามาใกล้แล้วก็แต่น้ำทิพย์ก็ดูเหมือนจะพยายามจะเอางวงพาดสระน้ำทุกวัน แล้วก็เอาจมูกมาดมดมเราเหมือนกับแล้วก็ดมช้างตัวอื่นด้วยนะคะเขาน้องคงอยากมีเพื่อน อยากรู้ว่าใครนะใครนะ แต่ยังไงก็ตามก็ต้องดูก่อนนะคะว่าอาการของน้องเป็นยังไงสภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายของน้องพร้อมไหม หลังจาก quarantine ไม่ได้แปลว่าพอหลัง quarantine แล้วคุณเล็กจะปล่อยให้เดินไปนู่นไปนี่นะคะ ต้องดูอีกทีหนึ่งก็แต่ยังไงก็ตามที่คุณเล็กพูดเสมอค่ะว่าช้างเขารู้ใจกันงั้นถ้าน้ำทิพย์ มีแนนนี่มีแม่รับ แล้วก็หรือจะมีเพื่อนเนี่ย อาการสภาพของจิตใจเขาก็จะดีขึ้นเร็วมากเลยนะคะอันนี้เหมียวเห็นเพราะว่าช้างหลายตัวที่ช่วยมานี่พอได้เพื่อนปุ๊บนี่คือเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนนั้นเราก็ต้องคอยลุ้นนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านอีกทีนะคะที่ติดตามน้ำทิพย์แล้วก็ส่งกำลังใจแล้วก็ส่งเค้กให้น้องนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ So thank you everybody for following น้ำทิพย์ live and thank you for all your support. ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ